ตื้อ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 แตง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  รีวิวการ์ดจอครั้งแรกของเรากับแบรนด์
INNO3D
มันจะธรรมดาไม่ได้ต้องอลังการอย่างนี้ไป ตรงนี้ข้างหน้าทุกคนเห็นอยู่แล้วเมื่อกี้เปิดคลิปไปแล้วกับการ์ดจอ INNO3D ที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้ทางแบรนด์เนี่ยบอกผมมาว่าอยากให้ลองรีวิวหน่อยอยากได้แบบที่เป็น HRC สุดๆข้างหน้าตรงนี้มีอะไรบ้างรู้ป่ะ
เอาผมมาทำอะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ที่ต้องเอาเบสมาเพราะว่าเราจะไม่ได้พูดถึงแค่คำว่าการ์ดจอแล้วก็แรงแค่ไหนหลักๆตรงนี้เลยเนี่ยผมสตาร์ทตั้งแต่5080แล้วก็5090ซึ่งจริงๆเนี่ย INNO3D ก็คือมีทุกรุ่นแหละครับตั้งแต่5050อะไรขึ้นมาเลยข้างหลังเราก็อาจจะมีกล่องนิดหน่อยแต่หลักๆข้างหน้าตรงนี้ที่เลือกพูดถึง2รุ่นนี้เพราะเราจะพูดถึงการ์ดจอที่คุ้มที่สุดที่เราใช้เอามาทำระบบเปิดบ่อยที่สุดเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆ step รีวิวแบบเรามีอะไรบ้าง3ข้อ
ราคาข้อดีข้อเสีย
ข้อดีข้อเสียแล้วก็เหมาะกับใครแจ้งก่อนด้วยความที่มีหลายรุ่นวันนี้เนี่ยที่เราเริ่มถ่ายกันก็คือประมาณต้นธันวาราคาอาจจะมีการขยับขึ้นลงบวกลบตามสถานการณ์5080เนี่ยมีตั้งแต่
เหมาะกับใคร
X3 ก็คือพัดลม3ตัวซึ่ง508เนี่ยเขาจะไม่ทำพัดลม2ตัวออกมาก็น่าจะเป็นเพราะเรื่องความร้อนซึ่งมี2สีนะครับมีขาวมีดำที่เราเอามาตรงนี้เยอะสุดคือ5090ทั้ง X3 ธรรมดาแล้วก็ iShield
ไอชิวเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากอธิบายเกี่ยวกับตัว 5080 ก่อนซึ่ง 5080 เนี่ยจะอยู่ในช่วง 30,000 ปลายๆมันจะมีไม่กี่แบรนด์ในตลาดที่ 508 ในช่วงราคานี้ว่ากันไปตามหน้าตาถ้าเป็น iShield ก็จะแพงกว่าหน่อยที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้เลยใบนี้
ไอชิว
ก็จะเป็น iShield ใช่ซึ่งผมบอกก่อนว่ามันสวยมากเราจะมีรูปเครื่องที่ประกอบ iShield เป็น 508 ให้ดูด้วยบอกก่อนว่าหน้าตาเนี่ยดีแล้วก็เดี๋ยวหยิบการ์ดมาดูดีกว่า ตอนแรกมึงว่ามันอาจจะไม่ใช้ตอนนี้มันจะใช้แล้ว เสียวมากโอเคนี่เป็น 5080 iShield ซูมเข้าไป
ไปไปไป
ซูมเข้าไป และด้านข้างตรงนี้ ซึ่งมันสวยมากข้างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวการ์ดจอเนี่ยแผ่น PCB เขาเนี่ยสั้นแค่นี้ ทั้งการ์ดเนี่ยนะมันประมาณแบบครึ่งหนึ่งเลยแผ่น PCB จริงๆเหลือแค่ครึ่งเดียวเล็กๆเลยเราเคยทำระบบเปิดกับ5080ของ
นิดเดียวเองนะ
INNO3D ไปแล้วซึ่งไอตัวระบบเปิดเนี่ยที่เราเคยทำไปมีอยู่น่าจะเครื่องหนึ่งที่เป็น 5080 iShield พอใส่บล็อกน้ำแล้วเนี่ยจากการ์ดจอเนี่ยเหลือแค่การ์ดจอ
นิดเดียว
นิดเดียวคอนเซปต์เป็น Wuthering Wave จังลี่ด้วยความที่เราเนี่ยทำระบบเปิดบ่อย ผมก็เลยจะแนะนำว่าถ้าใครที่มองถึงแบบการ set up ระบบเปิดสักเครื่องนึงเนี่ยและอยากเลือกการ์ดจอไปใส่บล็อกน้ำด้วย INNO3D คือคุ้ม พอใส่ระบบเปิดตัวการ์ดก็เล็ก ข้อดีของการใส่ระบบเปิดของ 5080 และเล็กขนาดนั้นอ่ะมันจะไปส่งผลกับคนที่เล็งๆจะทำเครื่องที่เป็น ITX
อ่า
ถ้าเราทำ ITX แล้วเราทำแบบเล็กมากๆเคสแบบ 9 ลิตร 7 ลิตรอะไรเงี้ย
อืม
แล้วใส่ระบบเปิดการ์ดจอคือการ์ดมันสั้นเลย
ใช่
แล้วความร้อนมันไม่สูง ซึ่งมันเป็นข้อดีมากๆ แต่ตรงนี้เนี่ยที่เรามาให้ดูหลายๆรุ่นเนี่ยรวมถึงตรง 58 ตรงนี้เป็นสีขาวด้วยเนี่ยเพื่อให้คนแบบเห็นภาพว่าเออหน้าตาการ์ดเดิมๆมันก็สวยนะ ดีงานดีเลยวัสดุก็ดีมากๆ แล้วก็ประกันเนี่ยมีอยู่ 2 ศูนย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Synnex หรือ HRC
อ่า
ซึ่งก็อยู่ในศูนย์ที่ชั้นนำของไทย แล้วก็ทางแบรนด์เองก็มี support ที่ค่อนข้างดีติดต่อง่าย ซึ่ง 5080 เนี่ยสำหรับตัว iShield เนี่ยทุกคนสังเกตเห็นที่อยู่ข้างหน้าตรงเนี้ย
อ่าทำไม
มันหน้าตาเหมือนกันกับ 59 เลย
อ๋อเหมือนกันเลยเหรอ
ขนาดตอนที่เป็น iShield เนี่ยคือเท่ากันเลย sink ใหญ่เท่ากัน เรียก
PCB เท่ากัน
ไม่เท่าเพราะ
ไม่เท่า
508 คือแผงวงจรมันเล็กมันหายไปเยอะ
อ่า
ซึ่งมันเป็นข้อดีมากๆของ 5080 ที่ถ้าสมมติว่าทุกคนรู้สึกว่าเอออยากให้การ์ดมันดูใหญ่ แต่ว่าไม่ได้อยากจะไปถึง 59 เนี่ย iShield ก็จะเป็นทางเลือกที่ดี
อ่า
และตัดมาที่ 5090 ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องเอา 2 เครื่องนี้มาวางข้างหน้า
ทำไม
ก็
ชง
อันนี้อ๋อเหมือนหาเรื่องเลยนะ
ตัวปูตัวปู
โอ้ยเหมือนตัวตบเลยเมื่อกี้ <laughs> เครื่องนี้ก็คือเป็น Skeleton Apex
Alpha Crew Epic Skeleton
เออ อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับมันมีทำสีทำเป็นคาร์บอนด้านด้วย
ครับ
หลักๆตรงนี้ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เลยในเครื่องเราใส่ให้ดูเป็น 5090 INNO3D เราทำระบบเปิดที่ใส่บล็อกน้ำจากการ์ด INNO3D เนี่ยไปเยอะมากๆ และที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย ผมเอามาไว้ด้วยก็คือ 5090 เหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่เลือกใส่บล็อกที่เป็นบล็อกคาร์บอน ด้านหลังเป็นอย่างนี้ซูมเข้าไป ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ซูมเข้าไป
ใช่
และความโดดเด่นของมันคือมันจะเหลือสล็อตเดียวแบบนี้
มันทำงานง่ายนะแล้วก็ดีไซน์มันสวยมากคือมันใส่ง่ายอ่ะ
คือมันเวลาแกะใส่บล็อกมันง่ายกว่าแบรนด์อื่น
แกะออกก็ง่ายนะแกะออกจากตัว
และย้ำว่าเวลาทำระบบเปิดแกะ sink ลมออกใส่บล็อกน้ำประกันยังไม่ขาด
อืม
เพราะเราสามารถใส่ sink ลมกลับและเคลมได้ เพราะเราจะเก็บอะไหล่เดิมไว้ทั้งหมดที่เป็นของ
ใช่
sink ลมมัน
ตัวเนี้ยผมเป็นคนถอดเมื่อกี้เลยไม่ถึง15 นาที
ใส่เสร็จ
ขาด
<laughs> การ์ดหรือประกัน
ประกันอะไรเอ้ยมันถอดง่ายมากแล้วก็ใส่ง่ายมาก
sink ลมใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ทั้งคู่จริงๆ 2 ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกัน แค่เราใส่บล็อกน้ำคนละรุ่น ซึ่งมันได้ทั้ง 2 แบบนะ ได้ทั้งที่เป็นคาร์บอนล้วนแบบนี้ full carbon
อืม
หรือหน้าใสแบบนี้ ซึ่งมันจะนำพาไปถึงอีกรุ่นหนึ่งที่เราไม่ได้เอามาวันนี้ INNO3D เขาจะมีรุ่นชื่อว่า Frostbite
บอสไบค์
คุณเคยได้ยินไหมครับคุณเบส
เคยเห็นนะเคยจับตัวจริงอยู่
ตัวจริงอะตัวจริงมันมาจากแถวไหนอะ
อ่า ห้วยขวาง
ซึ่ง Frostbite เนี่ยจะเป็น INNO3D ที่มีบล็อกน้ำมาเลยจากโรงงาน
อืม
และ Frostbite เนี่ยบล็อกน้ำผลิตโดย Alpha Cool
อ้าว
หน้าตาแบบนี้เป๊ะ
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่ได้เป็นเรื่องเขา มึงจะไปทะเลาะอะไรกันเขาร่วมมือกันใช้คำนี้ดีกว่า
เขาร่วมมือกัน
หมายความว่าอะไรหมายความว่า INNO3D เป็นแบรนด์เดียวเลย ที่ผมเลือกมาใช้ใส่บล็อกน้ำเพราะมันรองรับบล็อกน้ำที่หน้าตา PCB เหมือน reference เขาก็เลยมีรุ่นที่เป็น Frostbite บล็อกน้ำมาจากโรงงาน
อืม
และเป็นบล็อกน้ำที่ผลิตโดย Alpha Cool แค่ตรงกลางที่เขียนว่าคอเนี่ยของ Alpha Cool อ่ะจะเปลี่ยนเป็นโลโก้
อืมอืม
iShield เป็นโลโก้หิมะก็จะเป็นซีรีส์
อ๋อ
Frostbite ซึ่งราคาเนี่ยก็จะแพงกว่าแบบมี
เฮ้ยสวย
sink iShield เนี่ยไม่มากเท่าไหร่
อืม
ถ้าถามผมข้อดีคือเรียบง่ายสำหรับคนที่ไม่อยากจะวุ่นวายสั่งบล็อกนู้นนี่นั่นเพิ่มเติม การที่เราเอาการ์ดอลังการแบบนี้รีวิวในสไตล์เราที่ทำระบบเปิดบ่อยมากๆ แล้วผมก็เลยเลือกที่จะพูดถึงเรื่องนี้เป็นหลักเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พิเศษแทบจะเราทำคนเดียวหลักๆ เลยในสยามประเทศนี้ใช่ไหม
ไออาเซียนนะมั้ง
หลักๆก็คือพอเราทำบ่อยมากๆอ่ะเราจะรู้เรื่องเหลี่ยมมุมในการที่เราจะเอามันไปใช้งาน แล้วเราใช้เขาค่อนข้างบ่อย
อ่า
เราสามารถขึ้นรูปให้ดูได้เลยว่าโอ้โหไม่รู้กี่เครื่องต่อกี่เครื่องที่ใช้ 5090 INNO3D เนี่ยในการมาประกอบแล้วใส่บล็อกน้ำ Y70 นี่เพียบใส่เท้า600 มี skeleton มีคือเราทำไปแบบสารพัดเลยที่เป็น INNO3D แล้วใส่บล็อกน้ำเพราะมันเอามาใช้งานง่ายที่สุดย้ำอีกครั้งประกันไม่ขาดเราใส่ sink ลมกลับเพื่อเอาไปเคลมได้สบายๆ INNO3D ใช้ดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับ reference ที่สุด
อืม
reference design ก็คือเป็นสิ่งที่ NVIDIA ออกแบบมาให้แต่จะคนละอย่างกับ
อ่า
Founder Edition นะ
อืม
ซึ่ง reference design เนี่ยจริงๆมีหลายแบรนด์ที่ทำ PCB หน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ แต่ INNO3D คือ full line ทั้งโมเดลของ INNO3D อ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่ 57 58 จะใช้ดีไซน์ reference ที่ NVIDIA ให้มาในการออกแบบ
อ๋ออืม
นี่คือข้อดีข้อใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม
อืม
ตามมาด้วยว่ามีข้อเสียในใจไว้หรือยัง
อาจจะเป็นมาจากข้อดีที่มันสวยและมันใหญ่ใช่ไหมกว้างมันก็อาจจะใหญ่ไง
ข้อเสียมันก็ใหญ่
ใช่มันก็ใหญ่ถ้า
มันเลยมีรุ่น X3 ไงให้เราเลือก
แต่ถ้าผมไม่ชอบ X3 อะผมชอบดีไซน์เนี้ยแต่ผมอยากใส่
ใช่เพราะ
X เคสที่มันเล็กอะบอร์ด M อะได้ไหมอะ
มันอาจจะใหญ่ไปว่างั้นเถอะคือ X3 ข้อเสียคือมันไฟมันน้อย
อันนี้มีสีขาวไหม
ไม่มี iShield ไม่มี
เออถ้าผมอยากได้สีขาวอะ
ก็ X3 สีขาว
ผมไม่อยากได้ X3 ผมอยากได้รุ่นนี้สีขาว
ก็คือเรียกว่าดีไซน์มันอาจจะไม่ตรงทุก type ทุก cat
นั่นแหละ
ไม่ตรงจริตทุกการบิวแล้วกัน
อืม
อาจจะแบบว่าโอ้ถ้ามันมี iShield ขาวๆนะมันคงจะอลังการ
อืมเข้าอ่ะกับเคสตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันนะ
ตัวนั้นตัวนี้ตัวเล็กตัวน้อยตัวนุ้งตัวนี้
จะติดลิขสิทธิ์ป่ะ
เพียงใคร
ไม่รู้ <laughs> แล้วมีข้อเสียอื่นอีกไหม
ข้อเสียอื่นเหรอ
ถ้าสมมุติว่าพูดถึงในแง่การเอามาใช้ทำระบบเปิด
น้อยนะแทบจะไม่มีแล้วนะเท่าที่ผมดู
ก็คือถ้าบอกว่ามันเอามาทำงานแล้วมัน friendly กับมึงอ่ะ
ก็จบเลย
มันก็จบเลย
ข้อเสียก็น้อยเลย
ซึ่งผมจะพูดข้อเสียอย่างนี้ ผมรู้สึกแบบเดียวกับเบสเลย ถ้า iShield มีสีขาวมันน่าจะไปได้ดีกว่าสีดำด้วย
อืม
ไอ X3 สีขาวสวยนะด้านพัดลมเป็นอย่างนี้ฟาบ
สีขาวจะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ด้านข้างเป็นอย่างนี้
อืม
ฟาบมันไม่ได้หนามาก เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะ
มาดู
low profile เลย2สล็อตครึ่งเท่านั้น แล้วก็
แต่อันนี้มีสองสีถูกไหม
มี2สีจะมีไฟตรงหนังสือ INNO3D ตรงนี้ ซึ่งก็จะมีแสงสีขาวออกมา
อ่า
เครื่องเรียบๆที่ไม่ต้องการการ์ดขนาดใหญ่เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดู
อ่า
มันมีเครื่องนึงเราประกอบไป จะเป็นเคส DeepCool
อืม
ใส่การ์ดที่เป็น X3 สีขาวมันกลับสวยเข้ากับเครื่องเล็กๆแบบนั้น
อืม อืม
นี่ซึ่งเป็นข้อดีแต่ตามมาที่ข้อเสียที่บอกคือ
อืมอืม
ถ้าอยากได้อลังการนะ iShield ไม่มีสีขาว
นั่นแหละสิ
ตรงนี้เป็นข้อเสียของสิ่งนี้ที่เขาไม่ทำมา ส่วน 5090 เรื่องระบบน้ำกับการ์ด 5090 Inno เป็นข้อดีทั้งหมด 5080 iShield หรือว่าธรรมดาถ้าลงระบบน้ำนะ ข้อดีที่บอกตอนแรกกูพูดว่ามันเล็กใช่ไหมมันเข้า
อืม
ITX ได้ แต่ข้อเสียคือพอเป็นเคสใหญ่มันก็เล็กเกินไป
เออใช่
คือมันเล็กมาก มันเล็กแบบมันอย่างเงี้ย มันแค่เนี้ย มันเล็กนิดเดียวเลยฝ่ามือเดียวอะไรเงี้ยส่วน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
5090 ขอให้ข้อเสียเหมือนที่เบสบอก มันไม่มีสีขาวถ้าเราจะใช้ sink ลม
อืม
ที่เป็น iShield ไอ
ใช่
sink อลังการไม่มี
ใช่
ส่วนพอมันเป็นระบบเปิดมันใช้งานง่ายมากขนาดก็ไม่น่าเกลียด
ใช่
ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปสัดส่วนได้
เออ
และที่สำคัญคือมันรองรับบล็อกที่เป็นสล็อตเดียวคาร์บอนแบบนี้
เออ
ข้อดีมันเยอะมาก
พอมันเป็นสล็อตเดียวเนี้ยยิ่งทำงานง่ายเลยนะ
ๆมันโอ้มันไปได้เยอะเลยสำหรับคนที่จะเอา
อืม
509 ไปทำ train AI ฟาร์ม AI อย่างเงี้ยที่เขา
อืม
stack การ์ดจอกันแบบ7 ใบอะ
เออใช่
บอร์ดที่ใส่ได้5ใบ7ใบอย่างเงี้ยมันติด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 กันอะการ์ดอย่างเงี้ยเขาใช้กัน
อืม ใช่ อ่า
บล็อกอย่างเงี้ยใช้กันใครที่แม่งอยากเล็งๆไว้นะอยากจะทำฟาร์ม AI 509 เยอะมันต้อง Inno แล้วบล็อกสล็อตเดียวอย่างนี้ มาถึงข้อสุดท้ายเหมาะกับใคร 5080 นะผมว่าเหมาะกับคนที่ไม่ได้ประกอบระบบเปิด
อืม
แบบแยกเป็นรุ่นเลยนะ เพราะว่าพอมันประกอบระบบเปิดการ์ดจอนะ ถอดพัดลมออกมันเล็ก มันไม่สวย อยากได้อลังการสีขาวไม่มีข้อเสีย แต่ Inno 3D iShield ให้คุณได้แน่นอน
อืม
iShield เนี่ยถ้าประกอบระบบปิดธรรมดาประกอบเครื่องทั่วไปหน้าตาอย่างเงี้ยสวยไฟมันได้ขนาดมันได้ มันไม่ได้ดูเลอะเทอะน่าเกลียดและดีไซน์มาดี แต่ถ้าประกอบเครื่องธรรมดาระบบปิด และอยากได้ให้มันดูมินิมอล clean ตัว X3 ก็ให้ได้ เหมาะกับคนที่เล็งๆอะไรแบบนั้นไว้มันแล้วมันน่าใช้มาก
อืม
มันน่าใช้ตรงที่มันทำงานง่ายเข้าใจง่าย2 สล็อตครึ่งอะสำหรับตัว
เออ อืม
X3 อะ
อืม
มันแบบมันบางเลย มันใส่ได้หลายเคสเลยแบบหิ้วหิ้ว
อืม
ITX ก็ลงได้
ใช่
มันคือการ์ดที่เหมาะกับสายแบบมินิมอลแล้วอยากได้อลังการก็มีให้ ส่วน 59 เนี่ยเหมาะคนทำระบบเปิด
ไม่ว่าจะหรือเป็นเครื่องใหญ่หรือเครื่องเล็ก
เครื่องใหญ่
ITX เนี่ยก็เข้าได้นะ
ได้เพราะว่าเราทำมาแล้วเดี๋ยวให้ขึ้นให้ดูเลย
เหมาะมาก
ITX นี่
เหมาะมาก
เราใส่การ์ดนี้สล็อตเดียวทำระบบเปิด 59 เหมาะกับคนทำระบบเปิดมากใครเล็งระบบเปิดและอยากลงบล็อกน้ำคือ Inno เลย
เครื่องใหญ่ก็เข้าเพราะว่าไม่ได้เล็กเท่า58
มันไม่ได้เล็กจนน่าเกลียดแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่จนยัดอะไรไม่ได้
อ่า อืมเหมาะ
บางการ์ดนะ 59 ที่ PCB ใหญ่เกินไป ผมใส่บล็อกน้ำแล้วผมยังรู้สึกว่ามันใหญ่เลย
ใช่
ถ้าคนที่ดูมาถึงตอนนี้ถ้าใครสนใจนะ น่าจะพอรู้แล้วว่าตัวเองต้องไปที่ทางไหนใครที่เล็งๆแบรนด์นี้ไว้
อืม
ผมกล้าการันตีตรงนี้อีกคนหนึ่งอีกที่หนึ่งอีกรอบหนึ่งว่าไม่ต้องกังวล มันจะสวยในเครื่องของเราทุกๆคน และมันจะถูกดูแลจากประกันอย่างดี และ
ถ้าคุณกังวลมากคุณทักมาเลย
ว่า
เฉาก๊วยไหมครับอะไร
ไม่ว่าใครที่เล็งๆไว้แล้วแบบกังวลว่าใส่บล็อกน้ำแล้วประกันจะมีปัญหาไหมบอกตรงนี้อีกครั้งไม่มีปัญหา 100% และใครที่เล็งๆไว้สายมินิมอลขาวๆมินิมอลดำๆ sink ลมใหญ่อลังการ หรือระบบเปิดแบบ 2 เครื่องนี้ทำยังไงครับ
ทักเราเข้ามาเลยครับ
ทักที่ไหนครับ
เพจ HRC
ทักมาได้เลยทุกช่องทางคอมเมนต์ก็ได้หรือคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ก็ได้ว่าอยากให้เราไปคุยเรื่องอะไรเพิ่มเติม
ทุกช่องทาง ได้
และจะเป็นตัวเองเหมือนเดิม
ครับ
ลาคุณดูหน่อยสิ
ไปเว้ย
เย้